sukseksa วิชาชาวบ้านบันดาลสุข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 
ได้ออกกำลังกายแล้ว เราก็ลากลุ่มคุณป้านักเต้น แล้วกระโดดขึ้นรถออกสำรวจเขมราฐกันต่อ
อ่านี่คือพี่ที่จะมา พี่จำเนียนจอดเลยค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ
ขณะที่รถพาเราไปยังซอยซอยหนึ่ง ก็เห็นคนใส่ชุดยูนิฟอร์มยืนอยู่สี่ห้าคน สัญชาตญาณบอกว่าต้องมีเรื่องน่าสนใจแน่ๆ
ค่ะดีค่ะ
อยู่ปะครับ อยู่ครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อปสมาเยี่ยมยายครับ ยายวันนี้คงจะหนาวนะครับ อากาศเปลี่ยนแปลง
หนูพาสมาชิกใหม่มาเยี่ยมคุณยาย
สวัสดีค่ะ เอ๊ะชมรมอาสาสมัครนี่เริ่มมาได้ยังไงคะพี่
ครับอันนี้เป็นโครงการของเทศบาลครับ เทศบาลคือเล็งเห็นความสำคัญของผู้สูงอายุ บางทีผู้สูงอายุบางคนเขาก็ลูกหลานไม่ได้อยู่ด้วยอย่างนี้นะ
อืม
ก็เลย อบรมอาสาสมัครขึ้นมาดูแลผู้สูงอายุ
แล้วพอเวลามาถึงนี่คือมีกิจกรรมมาทำอะไรบ้างคะมา
ครับ ก็มาดูแลยายอาจจะว่ายายอาจจะมีโรคประจำตัว แล้วก็มีเครื่องวัดความดันมาให้สุขศึกษา เกี่ยวกับ
อ๋อ
การออกกำลังกาย การดูแลตัวเองถ้าความดันแกสูงหรือว่าต่ำ แล้วก็ ส่งแกไปหาหมออีกทีหนึ่ง
คุณยายที่กลุ่มอาสาสมัครมาเยี่ยมวันนี้ อายุ แปดสิบแปด ปีแล้ว แต่ยังดูแข็งแรง น่ารัก และอารมณ์ดี แม้หูของคุณยายจะฟังไม่ค่อยได้ยิน แต่คุณยายก็ยังขยันยิงมุก จนพี่มะลิยังแอบขำ พอได้เห็นคุณยายมีความสุข ก็นึกขอบคุณพี่อาสาสมัครกลุ่มนี้ ที่เป็นตัวอย่างในการลุกขึ้นมาทำอะไรดีๆ ให้สังคมบ้าง ถึงแม้จะเริ่มจากเรื่องเล็กๆใกล้ตัวแต่ก็ส่งผลลัพธ์ที่เห็นได้ชัดเจนทันที ก็คือรอยยิ้มของคนในชุมชน อย่างเช่นคุณยาย ลูกหลานของคุณยาย ตัวพี่ๆอาสาสมัคร และคนที่ผ่านมาเห็นเรื่องราวดีๆแบบนี้ จากบ้านของคุณยาย เราเดินอิ่มอกอิ่มใจมาเรื่อยๆ จนได้พบกับคุณลุงคนหนึ่งกำลังขุดอะไรสักอย่างอยู่ริมฝั่งโขง เราจึงสวมบทผู้หญิงอยากรู้ทันที
เอ๊ะ ขุดอะไรอะ ไปดูกันเถอะพี่ ทางไหนดีนี่ โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
หาขี้กระเดือนครับ
หาอะไรนะคะ
ขี้กระเดือนครับ
กระเดือนอ๋อตัวไส้เดือนอันนั้นเรียกกระเดือนเหรอ
ครับผม ครับ ครับภาษาภาคกลางเขาเรียกไส้เดือนครับ
อ๋อพี่หาไปทำไมคะเนี่ยเอาไปขายหรือว่าเอาไปทำอะไร
บอกครับเอาไปใส่เบ็ดครับ
ใส่เบ็ดตกปลาในนี้เหรอคะ
ครับไปใส่ ครับไปใส่เบ็ดตามน้ำโขงนะครับ
อ๋อ
ครับผม
แล้วหานี่หายากไหมคะ
ก็ยากยากพอสมควรครับ
เหรอพี่
ครับ
มันจะมีทุกที่เลยคือขุดตรงไหนก็ได้หรือว่าจะต้องดูเป็นพิเศษว่าเอ๊ะดินแบบไหนถึงจะมี
มันต้องเป็นมันต้องเป็นดินแบบนะครับเป็นดินเป็นควายควายแบบนะครับถึงที่มีครับถ้าข้างบนบนบ่มีมันต้องอยู่ใกล้น้ำครับ
ไส้เดือน อืม อ๋อต้องอยู่ใกล้น้ำเท่านั้นเหรอคะเหลืออีกเยอะไหมคะเนี่ยให้ช่วยทำไหม
ครับ ครับ
งั้นเดี๋ยวเรา
ก็ก็ลองลองดูครับลองลองดูลองดูดูครับ
ได้ได้ให้พี่สอนเลยดีกว่าว่าจับยังไงจะได้ช่วยจับ
ครับ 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 โอ้ครับ
ปกติมันอยู่ลึกแค่ไหนคะมันต้องต้องลึกมากเลยเฮ้ยมันหดตัวหนีด้วยนะเนี่ย
ครับ ครับเขาขุดเลือกๆไปเรื่อยเขาขวดไปเรื่อยนะครับมองมองมองนี้มันบ่มีมันเบิดแล้วเขาไปหาไปหมองใหม่นะ
เหรอ อ๋อ อย่าหนีนะอย่าหนีหนีเดี๋ยวตัวขาด
มา มา ช่วยดูหน่อยนะ
อืม สองตัว นี่นี่นี่ได้แล้วหนึ่งตัว โหมีการชักเขย่อแข่งกันอุ้ยตัวขาดค่ะ
อันนี้ครับอันนี้
ตัวขาดแล้วมันก็ยังยังต่อได้
ครับ ครับครับ คุยกันได้ปกติ
อืม
ครับ
อันนี้
ครับได้หลายครับคุยคุยครับ
เหมือนเยลลี่เลย
ครับ เก่งครับ
งั้นเดี๋ยวจากตรงนี้แล้ว คุณลุงต้องลงไปตกปลาต่อใช่ไหมคะ
แมนครับต้องลงไปอีกครับ
งั้นเดี๋ยวดูขอตามไปตกปลาด้วยได้ไหมคะ
ได้ได้ครับได้ได้ได้ครับ
โอเคค่ะถ้าอย่างนั้นฝากเนื้อฝากตัวด้วยช่วยสอนวิธีตกปลาด้วยนะคะ
ครับผมครับเดี๋ยว
ไอ้ไส้เดือนนี้เรามาเสียบตรง
เสียบตรงนี้
ที่เป็นดินอะ
อ๋อ
เดี๋ยวก็อย่างนี้
ก็เจาะเข้าไปเลยเหรอ
ตรงนี้เสียบอย่างนี้
โอ้โห
เสียบอย่างนี้
นี่ถ้าไม่บอกนี่หนูเอามาผูกโบแล้วนะเนี่ย <laughs> ไส้เดือนเอาผูกเป็นโบ
ไม่ไม่ไม่ผูกไม่ได้ทำอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ย เสียบเข้าไปเลยเราต้องการกี่ตัวเราก็ทำ
อืม หมายถึงแล้วปลาตัวหนึ่งนี่ต้องใช้ไส้เดือนกี่ตัวคะ
นะ ไม่มันไม่จำกัด
แต่ถ้า
เอาแต่ความพอใจ
ถ้าใส่เยอะก็จะแบบปลาก็แบบอุ้ยตายแล้วเค้กชิ้นใหญ่มาอย่างเงี้ย <laughs> มาง่ายขึ้น
เอ อ ถ้าถ้ามันถูกตัวใหญ่ก็ห้าหกโล
อ๋อ
อ่า อย่างนี้เนี่ย
แล้วก็โอเค แล้วก็
อ่า
หย่อนลงไปเลย
เสียแหละ
สวย อ๋อ <laughs> เรื่องจากปลา แล้วอย่างนี้ลุงเอาไปขายได้ที่ไหนบ้างคะ
ขายได้ที่ห้องอาหาร
ห้องอาหาร
ครับเขารับซื้อนะ
ไป อ๋ออย่างเงี้ยตัวนี้กี่โลเนี่ย
วันนี้ประมาณสองโลได้มั้ง
สองโลได้ได้สัก เท่าไหร่
ห้าร้อยบาทได้
ห้าร้อยโอ้วันนี้รวยแล้วเนี่ย <laughs> ตัวนี้นี่คือโตแล้วป่ะคะ
ฮะ
ตัวนี้นี่คือโตโตแล้วหรือว่ามีโตกว่านี้อีกสำหรับพันธุ์นี้
ที่พันนี้มันยี่สิบสามสิบกิโลมี
โอ้ แล้วถ้าตกได้ยี่สิบสามสิบกิโลนี่ทำยังไงอ่ะต้องเอาเรือใหญ่ออกมา
ต้องเรือขนาดนี้เนี่ยเรือขนาดเดียวกันต้องมันต้องมีเครื่องมือเอา
อ๋อถ้าไม่มีหนูสองคนก็ก็มีที่วางปลาใหญ่มาก
อ่าต้องมีเครื่องมือเอา
และปลาที่เคยตก ใหญ่ที่สุดแค่ไหน
โอ้ใหญ่ใหญ่ที่สุดมันก็ยี่สิบสามสิบโลละ
เคยเคย
อืม
จับอะคะ
ก็เคยได้ประมาณ สามสิบโลได้
อืม
ปลานี้ ตัวนี้เหมือนกันนี่ สามสิบโลได้เนี่ยตัวตัวมัน
อ๋อ
อาหารปลาก็ไม่ต้องซื้อ ขุดเอาจากดิน อาหารของตัวเองก็ไม่ต้องซื้อ ตกขึ้นมาจากแม่น้ำ เป็นชีวิตที่มีแต่กำไร ไม่แปรผันตามตลาดใดๆจริงๆ โยนข่าวเศรษฐกิจโลกไว้เบื้องหลังไปเลย แล้วมีความสุขกับการนั่งกินปลาที่หาเอง น่าอิจฉาคนที่ได้เรียนเอกวิชานี้จริงๆค่ะ
ช่วงบ้านพักคนธรรมดา
ผูกพันกับแม่น้ำโขงมาตั้งแต่เด็กเลยครับ ตั้งแต่จำความได้แล้วนะครับปสามปสี่เนี่ยไปกับพ่อ ไปช่วยเขาพายเรืออย่างนี้เพราะว่าแต่ก่อนก็ยากจนไม่มีเครื่องหรอกฮะพายเอา ก็พายช่วยเขาพาย พ่อเป็นคนอยู่หัวเรือเราอยู่ท้ายเรือ ก็ช่วยเขาพาย ผมคิดว่าแม่น้ำโขงนี่ มีบุญคุณมากที่สุดกับตัวผม ครอบครัวของผมผม เงินแต่ละบาทแต่สลึงผมก็ได้มาจากแม่น้ำแม่น้ำโขงอันนี้แหละ น้ำโขงแต่ก่อนมัน มีปูมีปลาอะไรเยอะแยะ มันผิดกับทุกวันนี้มันทุกวันนี้มัน ปลาตัวใหญ่ๆมันก็หมดไปแล้วคนหามันเยอะและเครื่องมือหาปลามันก็เยอะแยะ แต่ก่อนนั้น มีแต่ไส้เดือนอย่างเดียวทุกวันนี้มีเหยื่อสูตรอะไรอะไรก็ทำกันขายมา คนแก่ๆแต่ก่อนหาปูหาปลาเขาชอบเอาแต่ตัวใหญ่ๆห้าหกกิโลขึ้นไป ถ้าเราจับปลาตั้งแต่ตัวเล็กๆมันมันก็ จะหมดไปเพราะว่าปลามันยัง ไม่ได้ผสมพันธุ์มันยังไม่มีไข่มีอะไรต้องปล่อยให้มันใหญ่ก่อน คืออยากจะฝากคือคนในในริมแม่น้ำโขงอยากจะให้เขา ทำความสะอาดให้กับแม่น้ำไม่อยากให้ โยนในสิ่งของที่มันสกปรกลงมาคือปูปลามันก็อาจจะตายได้อย่างนี้มันถ้าถ้าน้ำมันสกปรก รักเท่าชีวิตผมเลยครับ ผมอยากให้แม่น้ำโขงนี่อยู่แบบนี้นานๆไปคือชีวิตของผมและลูกของผมพวกลูกหลานอะไรจะได้หาปูหาปลากันต่อไปข้างหน้าอีก
ความสุขหาได้ง่ายๆ รอยยิ้มหาได้ไม่ยากถ้ามีวิชาดี
ฝันสุขสร้างสุขกายสุขใจสุขเธอสุขฉันสุขเราสุขสังคมก็สุขเรียนสุขรู้สุขปันสุขร่วมสุขอยู่สุขหรืออยู่ไม่สุขก็ต้องศึกษาความสุข
วิชาที่ไม่ต้องสมัครเรียนไม่ต้องลงทะเบียนและไม่ต้องเรียนในห้องสี่เหลี่ยมแต่เข้ามาเรียนได้ในห้องเรียนสุขศึกษาวิชาชาวบ้าน พร้อมกับนักเรียนรับเชิญไม่ซ้ำหน้า ห้องเรียนเปิดทุกวันอาทิตย์ เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้านาที ถึง สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที
สุขคิดสุขทำสุขนำสุขตาม
ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยช่องสิบเอ็ดจ้า
สุขตอบสุขถามสุขสร้างสุขสรรค์